Out of here, bet you can look the other way. Here's one for the broken road. That's the only one you know you better.
สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม มุกนีน
ใช่ค่ะ
อยากจะรบกวนขอเบอร์โทรเปรี้ยวหน่อยครับพอดีผมมีเรื่องอยากจะคุยกับเปรี้ยวอะ
อย่ายุ่งกับหมอปรีถึงฉันจะบอกกับตัวเองแล้วว่าจะไม่แย่งผู้ชายกับใครอีก
ต่อให้แกนอนกับเขาจนพรุน แต่ถ้าแกไม่มีทะเบียน ฉันก็มีสิทธิ์
อีเปรี้ยวคนนี้มันมีผัวมาเป็นสิบรับได้หรือเปล่าล่ะ
ตอนนี้กระแสละครกำลังมาแรงมากเลย ฟางเล่นไฟครับ มีคนไป cover ใน TikTok ด้วย ได้ดูบ้างไหม
ดูบ้าง
ใช่มีคนส่งมาให้ดูเยอะอยู่
ขำไหมขำไหมขำไหม
ขำไปอายตัวเองเล็กน้อย
<laughs> ทำไมฮะเขาเล่นเหมือนไหม
ได้ดีกว่าตัวจริง ได้ดีกว่าตัวจริง
ได้ดีกว่าตัวจริง
ดีกว่าตัวจริงไหมโอ้ไม่ใช่หรอกมั้ง
ไม่มีจะยังจะเลี้ยงแมวอีก
ผัวของอีเปรี้ยวเป็นไงบ้างฮะ มีกี่คนฮะตอนนี้
สิบไงอีเปรี้ยวผัวสิบ
สิบคนเลย โอ้โห
ไม่ถ้านับตั้งแต่ตอนเด็กอะหมายถึงคนทั่วไปอะ
อ๋อฮะ
คนอื่นอะเนาะถ้านับตั้งแต่มีแฟนตั้งแต่เด็กอะ
ครับ อ่า
มันก็รวมๆแล้วก็น่าจะเกือบสิบไม่ก็เกินหรือเปล่า
เป็นไปได้เป็นไปได้ร่วมกับเรื่องนี้ชื่อ
พี่ผินค่ะ
พี่ผินนะครับผมดุไหมฮะน่ารักหรือว่า
ไม่ดุ
สไตล์ไหนสไตล์ไหน
สไตล์น่ารักค่ะ
จริงเปล่า
จริง
เอาแต่บทมันดุเดือดเขาต้องแบบว่า
พี่ผินคำผวน
ใช่เขามีฉายา
ยังไงฮะ
พี่ผินคำผวน
พี่ผินคำผวนนะจบเรื่องนี้น่าจะน่าจะสนิทกันพอสมควรนะ
ใช่ค่ะ ก็ยังคิดถึงอยู่เนาะ
ถึงอยู่เมาผัวหน่อยนะฮะ จาก สิบ คนนี้ฮะ แต่ละคนนี่มีเรื่องเรื่องตลกหรือว่าเรื่องแบบว่าเมาเมาอะไรบ้าง
จริง ๆ ทุกคนในกองดูเป็นเด็กน้อยอะเราต้องเป็นเหมือนครูไปสอนเขาเป็นผู้นำ
เป็น ผู้นำ
เป็นผู้นำ
ผู้นำเป็นครูโห
ใช่เขาจะเรียบร้อยเขาจะเขินๆแต่ทุกคนน่ารักหมดเลยค่ะ
จริงเปล่า
รับผิดชอบดีทำงานเก่ง
บรรยากาศในในกองถ่ายเป็นยังไงบ้าง
เอาบอกตามตรงว่าเงียบเป็นกองที่เงียบ
อ๋อเหรอ
เพราะฉากแต่ละฉากของแต่ละคนมันค่อนข้างเข้มข้น ทุกคนก็จะมีมุมของตัวเองในการเก็บตัวอ่านบท อันนี้ก็ชอบ อันนี้ก็จะนั่งอ่านบทแยกย้ายกับคนอื่น หนูก็จะนั่งกินอาหารคลีนของหนูมุมหนูไป
เขามีโยคะด้วยนะ
เออใช่ หนูก็จะเอาดัมเบลเสืออะไรเงี้ยไปกองด้วยเวลา
อ่าช่วงไหนไม่มีฉาก
รอ รอเบรกใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับ ในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ